สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงคำสอนที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังของพระพุทธเจ้า ทุกลมหายใจคือโอกาสเริ่มต้นใหม่ เมื่อใดก็ตามที่เรารู้ตัว เราสามารถเริ่มใหม่ได้เสมอ ชีวิตเต็มไปด้วยความผิดหวัง ความเสียใจ หรือความพลาดพลั้ง แต่สิ่งสำคัญคือการไม่ยึดติดกับอดีต พระพุทธเจ้าสอนให้เราใช้ลมหายใจเป็นเครื่องเตือนใจ ว่าทุกลมหายใจคือโอกาสให้ใจสงบและเริ่มใหม่ ลองสังเกตตัวเองในขณะหายใจเข้าลึกๆ และปล่อยลมหายใจออกช้าๆ การทำเช่นนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการผ่อนคลาย แต่เป็นการฝึกใจให้ตื่นรู้ และเปิดโอกาสให้เราก้าวไปข้างหน้า โดยไม่แบกอดีต ในชีวิตประจำวัน เราอาจเจอสถานการณ์ตึงเครียด ความโกรธ หรือความกลัว แต่ทุกครั้งที่เราหายใจ เราสามารถเลือกที่จะปล่อยวางได้ เราไม่จำเป็นต้องตอบสนองด้วยอารมณ์ลบเสมอไป ลมหายใจช่วยให้เรามีพื้นที่ระหว่างเหตุการณ์กับการตอบสนอง การเริ่มต้นใหม่ไม่ได้หมายถึงการลืมอดีต แต่มันคือการตระหนักรู้และเลือกเดินต่อไปด้วยความสงบ ทุกลมหายใจคือสัญญาณเตือนใจว่า พรุ่งนี้เราสามารถทำให้ดีขึ้นได้เสมอ ดังนั้นในวันนี้เมื่อคุณรู้สึกท้อแท้หรือเหน็ดเหนื่อย จำไว้ว่าทุกลมหายใจคือโอกาสเริ่มต้นใหม่ ลองใช้ลมหายใจเป็นเครื่องเตือนใจ ให้ใจสงบและพร้อมรับสิ่งใหม่ พระพุทธเจ้าสอนให้เราอยู่อย่างตื่นรู้ และทุกขณะมีค่าเสมอ ขอบคุณที่รับฟังครับ